ฮะ
ล็อกเครื่อง
วิ่งมาเลยนะ
ตัวโดนพี่
โอ้ ออกเกมไปทันไหม
ชักปลั๊กเลยไหมเราสองคน
อืม โดนแบนไปเลยสี่ห้านาทีว่าไป
อืมชักปลั๊กไหม
มาแล้วด้วย
เล่นตัวโดนนี่เหนื่อยนะเอาจริง
แกะไม่เป็นอ่ะ
ต้องนั่งย่องย่องอะพี่มันถึงจะไม่สแกน
เออะหนืดเออะอะไรอย่างนี้ตลอด
โยนเกมไปเลยไหมเกมนี้ เมื่อกี้ยังเพิ่งพูดอยู่เลยว่าจะตั้งใจเล่นแล้วแมตช์นี้
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจแล้วเราเราจะโยนเกม
<laughs> เฮ้ยใดๆคือขอกล่องก่อนได้ปะกล่องเปิดกล่อง
หืม
น้องจะไปเปิดกล่อง
อุ้ยอ่ะ โดนใครวะ
โดนน้องโดนน้องโดนกล่อง
ผีมันตามผมอยู่ครับผีมันตามผมอยู่
ใช่เมื่อกี้กล่องไปป่วนมา
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยใจเย็น โอ้แม่ แม่จ๋า อู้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  อู้ เอาดิเอาหมุนวนแว่นอยู่เอาเชี่ยใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น้อง
<laughs> พี่ชายน้องมาช่วย
น้องน่ากลัวชิบหงอย่าโดดนะโดดโดดตีนะ
ไม่โดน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 น้องน้องฉีกซ้ายน้องฉีกซ้ายน้องฉีกซ้าย น้องฉีกซ้ายให้
โอ๊ยตายแล้วเป็นบัตรลัดปะเนี่ยวิ่งเร็วจังอ่ะ
<laughs> น้องฉีกน้องฉีกน้องฉีก
ไม่แล้วพี่ฉีกทำไมก่อน <laughs>
<laughs> เบียดเบียนบ้านใหญ่นี่หว่า
ขาวขาวแน่เลย พามาไกลมาก ไม่ขาว
ไม่ไม่มีเครื่องไหนระเบิดนะ
อืม เขาเดินไปอ่ำ ซ้ายปะ ไม่รู้ซ้ายบนเหรอ
ซ้ายบนเครื่องเสร็จ
ไม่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  อ้าด่านนี้เรียกไม่ถูกอ่ะช่างมันเถอะเนาะ
รับทราบครับพี่
เดินไปตรงเอ่อลานจอดรถก็ได้นะ
โอเคลานจอดรถน้องอยู่
เอ้าทำไมมองไม่เห็นฆาตกรหรอ
มันอยู่เกินระยะหรือเปล่าพี่
เออเหรอ
เฮ้ยจำได้ว่าแมปนี้มีกล่องอยู่ตรงต้นไม้
<laughs>
<laughs> จำได้จำได้นะ
หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ไม่ฮิวกูอีก <laughs>
<laughs> อุ้ย
ชัวร์มาก
พี่ไฟฉายเขียว อยู่ในกล่อง
ใช้ไม่เป็น
<laughs> ไม่เอาเหรอไฟฉายเขียวเลยนะ
อืมมี quest ใช้กล่องนะ
น้องไปลานจอดรถก่อน
ปั่นอยู่เหรอ
ใช่ น่าจะโดนทุบเครื่องไปแล้วแหละ ไปดูก่อน
เอาแล้วฆาตกรไปไหนเนี่ย
ไปหาเพื่อนปะ
อ๋อใช่ เดี๋ยวเพื่อนพามาบ้านเล็กเหรอ เรียบร้อย โปรดจงขึ้นเสาเดิมไปเลยจ้ะสู ไม่ไม่อ่ะเขาไปเสาหน้าบ้าน
อุ๊ยเสาน้อง เอ้ยทุยเครื่องน้องระเบิด
เอา
เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ระเบิดอ่ะ
ไม่เครื่องไม่อยู่ใกล้เปล่า
อ๋อ ไม่ได้อยู่ในระยะเหรอ
ที่ช่วยได้
โอเคครับ
เฮ้ยเพื่อนไปจุกไกลๆได้ปะวะฮัลโหล เออมันต้องอย่างนั้นพ่อ เฮ้ยเขามีไอเนี่ย กระดูกแตก
หัวหมู
อืม หาใครวะ อ้า <laughs> เพื่อนต้องด่ากูแน่
อย่าบอกนะว่าไปบล็อกเพื่อนอะ
ไม่ฮิวไง ฮิวแล้วไม่ยอมปล่อย
อ๋อ
อ๋อเพื่อนมีแทงหลัง
สวย
ไม่ไม่ลากมาดิโถ อ๋อเขาพาไปไปลานจอดรถ
โอเคน้องออกมาจากลานจอดรถละ
อ๋อเขาวนแมสอยู่ อ๋อพับไม้แล้วด้วยอ้าวเราดึง
โดนดึงหลัง
ยื้อไปก่อนเพื่อน ทำไมเขากลับไปหลังบ้านบ้านใหญ่อะ
น่าจะไปวางโดรนปะอ๋อเขาเจอเดวิดคิงอีกคนนึง พี่อยู่ใกล้ปะเดี๋ยวน้องไปก็ได้
อะไรเหี้ยเครื่องระเบิด
น้องไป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 
ขอโทษค่ะ ก็อยู่ใกล้อยู่นะเนี่ย
น้องมาถึงแล้ว
เครื่องนั้นจะเสร็จหรือยัง
เครื่องไหนเครื่องกรองเหรอห้าสิบ
เอา ปั่นคู่ไปเลย ปั่นคู่กู้โลก
<laughs>
<chuckles>
อุ้ยเพื่อน
อุ้ย
ล้มตรงที่ปั่น
ให้ชึบ ให้ชึบ แล้วยังไงพอถ้าเราคานเสร็จแล้วไงต่อ แล้วจะไปปลดได้เหรอใช่ไหมหรือยังไง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ พี่เครื่องฟังเจ็ดสิบแล้วว่าแต่ว่าปั่นต่อไม่ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ปั่นให้
โดนกระทืบปึ๊บ
ช่วยเพื่อน
ปั๊บ ได้ครับ เดี๋ยวไปช่วยให้ครับ เฮ้ยเพื่อนไปช่วย เพื่อนไปช่วยเพื่อน
ทำไมมองไม่เห็นตอนโดนทืบอีกแล้วอะ ไม่เพื่อน
นั่นแหละฮิวกันนะดิฮิวกันนะดิไม่ไปไหนอะฮิวกันนะดิ
<chuckles> เป็นเพื่อนกันใช่ไหมแบงค์ เฮ้ยเครื่องจะเสร็จปุ๊บเปิดประตูดีกว่า
หุยพี่เสร็จไม่ได้เสร็จไม่ได้
อ่ะ
โดนไล่ กระทืบเครื่อง
ไม่เป็นไร
ต้องไปช่วยต้องไปช่วยต้องไปช่วย
ช่วยเลยจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเก้าเก้าไว้ให้
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ให้มันตีได้เลย
ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันมาว่ะอ้อ
ได้ค่ะพี่ โอเคเขาช่วยกันแล้ว
โอเค
ฮิวอยู่ไหนวะเนี่ย หลังบ้านใหญ่
เฮ้ย เออไม้แมทอยู่หลังบ้านใหญ่จริงๆด้วย ประตูอยู่หลังบ้านใหญ่อ่ะ
น้องกำลังวิ่งไป
โดนฟันหนึ่งทีอ่ะเอ้ย น้องรีบเอา
ครับพี่ น้องกำลังวิ่งไปเปิดประตูครับพี่
อู้ ฆาตกรเดินเร็วมากหนุ่ม
น้องกำลังเปิดได้สามสิบแล้วครับ
มันเดินเร็วมาก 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 ไปแล้ว ไปแล้วแอ
พี่วนกลับมาได้เลย พี่วนกลับมาได้เลย ประตูเสร็จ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 
โอ๊ยแย่ละแย่ละเมเดเมเด
พี่อยู่ไหนอะ
เอ่ออยู่ลานจอดรถลานจอดรถ
โอ้โหไปซะไกลเลยพี่
โอ้โห
เพื่อนขยันบูนมาก <laughs> เพื่อนขยันบูนสุดๆไปเลย
โอ้ เปลี่ยนมุม <giggles> เออเหมือนเขาจะอยู่แถวนี้แล้วเขาก็จะอยู่เอ่อไปไหนแล้ววะเขาเห็นตรงนั้นมีโดรนเพื่อนมาช่วยแล้วพาจุ๊บหลังบ้านใหญ่ไปเลย
ไม่พี่เขาเขาเขากลับไปหาพี่อะ
ย่าเขาเปิดประตูไว้ที่ไหนกันเหรอ
นั่นน่ะสิพี่หลังบ้านใหญ่บานหนึ่งอะ
บ้านเต่าเหรอ
บ้านเต่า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 
เฮ้ยประตูอยู่ไหน <chuckles> ประตูอยู่ไหน
บ้านเต่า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 
เรียบร้อยเดี๋ยวช่วยเพื่อนได้อีผีมันมันไล่เอาเขาไปอุ้มไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่ฉันจะต้องใช้กล่องไม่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 เพื่อนทำไมไม่อยู่คานไปที่ไม้หน่อยล่ะเพื่อนจะรอดนะถ้าเพื่อนคานไปที่ไม้น่ะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อเขาจะโมลีเหรอไม่มีโมลีนี่ใช่ปะ
เออใช่เขามีโมลีมาใช่
เพื่อนทำอะไรวะน่ะอ๋อเพื่อนวางระเบิดเหรอเอ๊ะหรือเขามีมีกั้นหน้าต่างตอนเปิดประตูเอ้ยไม่ใช่
กัน ประตูยังไม่เปิดพี่ประตูเปิดประตูประตูเปิดให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยโอเคครับสวย
กั้นประตูไง